สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับเซลล์ปุ่นกันอีกแล้วนะคะ ซึ่งสำหรับคลิปวิดีโอนี้ค่ะ ปุ่นพาพี่ๆทุกคนมาอยู่กับตัวรถครอบครัว TOYOTA AVANZA ซึ่งตัวรถคันนี้ได้ถึง 7 ที่นั่ง ออปชั่นครบ น่าใช้งาน ในงบไม่ถึง 200,000 บาทนั่นเอง พี่ๆคนไหนที่กำลังมองหาอยู่ไม่ควรพลาดสำหรับคันนี้เลย รถสวยสภาพดีน่าใช้งาน คันนี้จะสวยและพร้อมใช้แค่ไหน เดี๋ยวปุ่นพามาชมพร้อมกันได้เลยในคลิปนี้ค่ะ สำหรับคลิปวิดีโอนี้ค่ะปุ่นพาพี่ๆทุกคนมาอยู่กับตัวรถครอบครัว 7 ที่นั่งได้เป็นตัวรุ่นยอดฮิตเลยอย่างตัว TOYOTA AVANZA สำหรับตัวคันนี้ได้เป็นตัวเครื่อง 1,500 รุ่นย่อย F ปี 2011 เกียร์ออโต้ ตัวรถสีเทาสภาพสวยๆ ดูแลรักษาง่ายกันอีกด้วยค่ะ และสำหรับตัวราคาของเขานะคะ วันนี้ราคาดีมากๆ จากราคาหน้าป้ายปกติ 208,000 บาท วันนี้เพียงแค่พี่ๆร่วมกิจกรรมกับพวกเรา แคปหน้าจอรถคันนี้ส่งหลักฐานการแคปหน้าจอมาที่ Line @official @car988 เมตด้านหน้า เพียงเท่านี้พี่ๆรับราคาส่วนลดโปรโมชั่นพิเศษ คันนี้เหลือเพียงแค่ 188,000 บาทเท่านั้นค่ะ เอกสารดีเครดิตดีคันนี้สามารถจัดไฟแนนซ์ได้เต็ม พี่ๆคนไหนที่กำลังมองหารถสภาพสวยๆไปใช้งานสักคันหนึ่ง ไม่ควรพลาดสำหรับคันนี้เลย และเดี๋ยวปุ่นพามาเริ่มชมกันที่ด้านหน้ากันก่อนค่ะสำหรับตัวด้านหน้าของตัวรถคันนี้นะคะ เขาก็จะได้เป็นตัวกระจังด้านหน้าแบบเส้นสายโครเมียมมาแล้วเรียบร้อยรับกับตัวโลโก้ของตัว Toyota กรอบโคมไฟสภาพสวยสภาพดีไม่มีร่องรอยการแตกหรือว่าการร้าว ด้านล่างกันชนด้านหน้าตรงนี้ก็ได้เป็นตัวกันชนสีสวยเรียบเนียนเสมอมาพร้อมกับตัวชุดไฟตัดหมอก ซึ่งเขามีมาให้กันถึงคู่หน้านั่นเองค่ะ สำหรับตัวด้านข้างของตัวรถนะคะ สีเทาสวยเรียบเนียนเสมอไม่มีร่องรอยการขูดการขีด ไม่มีร่องรอยของรอยลักยิ้มหรือร่องรอยของการเกิดอุบัติเหตุมา และสำหรับตัวล้อแม็กได้ใช้เป็นตัวล้อแม็กสภาพดีไม่มีร่องรอยการคดหรือว่าการดุ้งลูกค้าเก่าเขาเปลี่ยนมาให้ค่ะสำหรับตัวซีรีส์ยางคันนี้เขาได้ใช้เป็นตัว 195/65 ขอบ 15 นั่นเองค่ะ และสำหรับตัวซีลซอกด้านข้างประตูฝั่งคนนั่งเดี๋ยวปุ่นพามาชมไปพร้อมๆกัน สำหรับตัวซอกซับในฝั่งคนนั่งนี้นะคะ หัวน็อตสภาพสวยสภาพดีเลย ไม่มีร่องรอยการแกะหรือว่าการไขได้เป็นตัวรอยเม็ดอาร์คเดิมๆมาจากโรงงานทุกจุด ด้านบนตัวรอยเม็ดอาร์คตอกเรียงตัวสวยเรียบเนียนเสมอไม่มีร่องรอยของการตอกทำมาใหม่ สำหรับตัวภายในของตัวรถเขาก็จะได้เป็นตัวภายในคอนโซลสีดำภายในคอนโซลสภาพดี ไม่มีร่องรอยของรอยเล็บสัตว์ไม่มีร่องรอยของการใช้งานมาหนักสำหรับตัวนี้ลูกค้าเก่าได้ติดตั้งเป็นตัวจอ Android มาให้แล้วเรียบร้อยฟัง AM FM วิทยุ MP3 เชื่อมต่อบลูทูธตัวแอร์ได้เป็นตัวแอร์แบบ manual ปรับมือหมุนใช้งานง่ายใช้งานสะดวกค่ะ ตัวเกียร์ของคันนี้ก็จะได้ใช้เป็นตัวเกียร์แบบออโต้ลักษณะดีไซน์แบบขั้นบันได ขับขี่ง่ายใช้งานสะดวกพี่ๆผู้หญิงก็สามารถใช้งานได้ ตัวเบาะของเขานะคะ ได้ใช้เป็นตัวเบาะผ้าลายกราฟิกสภาพดีไม่มีร่องรอยการฉีกหรือว่าการขาดพี่ๆคนไหนที่กำลังมองหาอยู่ไม่ควรพลาดสำหรับคันนี้เลย และเดี๋ยวบุญพามาชมสำหรับตัวด้านท้ายตัวรถกันต่อค่ะ ด้านท้ายของตัวรถคันนี้นะคะเขาได้เป็นตัวสีเทาที่สวยเรียบเนียนเสมอไม่มีร่องรอยของการเกิดอุบัติเหตุหรือว่าชนด้านท้ายมา ด้านบนมาพร้อมกับตัวสปอยเลอร์ซึ่งมาพร้อมกับตัวไฟเบรกดวงที่ 3สำหรับตัวไฟท้ายของเขาได้เป็นไฟท้ายเดิมๆมาจากโรงงานไม่มีร่องรอยการเกิดอุบัติเหตุและสำหรับตัวด้านล่างกันชนมาพร้อมกับตัวชุดเซ็นเซอร์กะระยะถอยมาให้ถึง 2 ตำแหน่งนั่นเองค่ะสำหรับตัวซีลโซ่ด้านท้ายตัวรถคันนี้เดี๋ยวคุณพามาชมไปพร้อมๆกัน รอยเม็ดอาร์คสภาพสวยสภาพดีไม่มีร่องรอยของการตอกหรือการทำมาใหม่ได้เป็นตัวหัวน็อตฝากระโปรงท้ายที่สภาพดีไม่มีแกะไม่มีไขสำหรับตัวนี้เขาได้เป็นตัวแอร์ราวมาให้ทั้งหมด 2 แถวตอนแอร์เย็นฉ่ำทั่วทั้งคันเดินทางไกลไปต่างจังหวัดคันนี้ถือว่าตอบโจทย์ได้เป็นตัวเบาะผ้าลายกราฟิกทั้งหมด 3 แถวเบาะสวยสภาพดีเบาะแถวตอนที่ 3 สามารถพับขึ้นเดินหน้าไปได้อีกด้วยค่ะและสำหรับตัวสีรถด้านข้างฝั่งคนขับเดี๋ยวพามาดูกันต่อ สีบรอนซ์เทาสวยเรียบเนียนเสมอไม่มีร่องรอยการเกิดอุบัติเหตุไม่มีร่องรอยการขูดหรือว่าการขีดมาตัวซีลโซ่ด้านข้างประตูฝั่งคนขับเขาก็ได้เป็นตัวหัวน็อตเดิมๆสติกเกอร์บอกลมยางเดิมมาจากโรงงานไม่มีร่องรอยของการพ่นสีหรือว่าสาดสีมาทับนั่นเอง สำหรับตัวรอยเม็ดอาร์คด้านฝั่งคนขับนี้นะคะได้เป็นรอยเม็ดอาร์คเดิมๆมาจากโรงงานร้านของเรารับประกันว่ารถทุกคันไม่มีชนหนักพลิกคว่ำหรือว่าจมน้ำตัดต่อย้อมแมว 100% เราเขียนลงในสัญญาซื้อขายให้ชัดเจนแผงด้านข้างประตูของคันนี้เขาได้เป็นตัวระบบไฟฟ้ามาแล้วรอบคันกระจกบานเลื่อนปรับไฟฟ้า4บานฝั่งคนขับปรับออโต้กระจกมองข้างได้เป็นตัวปรับมุมมองแบบไฟฟ้ามาแล้วเรียบร้อยเช่นเดียวกันค่ะสำหรับตัวพวงมาลัยคันนี้นะคะได้ใช้เป็นตัวพวงมาลัยสีก้านสภาพดีไม่มีร่องรอยของการถลอกหรือร่องรอยของการถูมือสำหรับตัวแอร์แบ็กของเขานะคะเขามีมาให้อยู่ฝั่งคนขับนี้บอกได้เลยว่าระบบความปลอดภัยถือว่าค่อนข้างที่จะครบเลขไมล์ของตัวรถคันนี้วิ่งไปที่ 200,000 กับอีก 3,000 กว่ากิโลเมตรตัวเบาะฝั่งคนขับสภาพสวยไม่มีร่องรอยการฉีกหรือว่าการขาดอีกเช่นเดียวกันและเดี๋ยวปุ่นพาพี่ๆทุกคนมาชมสำหรับตัวเครื่องยนต์คันนี้ไปด้วยกันค่ะว่าสภาพจะดีขนาดไหนไปชมพร้อมกันเลยค่ะสำหรับตัวเครื่องยนต์คันนี้ได้ใช้เป็นตัวขนาด 1.5 ลิตรเชื้อเพลิงเบนซินห้องเครื่องสภาพสวยสภาพดีไม่มีคราบหรือว่าร่องรอยการไหลเยิ้มของตัวน้ำมันมาเลยค่ะซีลโซ่ด้านข้างต่างๆได้เป็นตัวหัวน็อตเดิมรอยเม็ดอาร์คเดิมๆไม่มีร่องรอยของการสาดสีหรือการพ่นสีมาคานด้านหน้าสภาพดีไม่มีร่องรอยของการตัดต่อไม่มีร่องรอยของการเกิดอุบัติเหตุชนด้านหน้าอีกด้วยได้เป็นตัวฝากระโปรงรถนะคะเดิมๆมาจากโรงงานไม่มีร่องรอยของการเกิดอุบัติเหตุฝาเดิมมาจากโรงงานทุกจุดรอยดอทรอยเม็ดอาร์คเดิมๆแผ่นกันความร้อนมีร่องรอยของการใช้งานมาบ้างตามสภาพปีรถนั่นเองสำหรับตัวคันนี้นะคะได้เป็นตัวรถครอบครัว7ที่นั่งออปชั่นครบนั่งเดินทางไกลได้จริงค่ะสำหรับตัว Avanza พี่ๆคนไหนหาอยู่ไม่ควรพลาดวันนี้ปุ่นจัดราคาโปรโมชั่นพิเศษมาให้เพียง 188,000 บาทเท่านั้นพี่ๆคนไหนที่สนใจรีบติดต่อหาพวกเราทีมงานได้เลยที่ 088-605-9138 หรือ @car988 มีแอปด้านหน้าและหากใครนะคะที่ชอบคลิปนี้ปุ่นต้องขอฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ไว้ให้ด้วยแล้วเราพบกันได้ใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ